โอเคเดินทางกับน้องไกด์ครับผม ได้ยินแต่เสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างครับผม ดูเส้นทาง <laughs> ตลอดหดอดคูครับผม เราก็ใส่ผ้าสิ้นมาอีก ครับผม ก็น่าจะให้ใส่กางเกงมา ผมมิสเตอร์วิไซมาที่ขยิบเสือครับผม แล้วก็เขาจะบอกเส้นทางครับผม โอเค waterfall waterfall ก็เจอทีมงานฝรั่ง สองสามกรุ๊ปครับผม มาที่ขยิบเสือ เส้นทางนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างดุยครับผม ไม่ดุยไม่ได้ครับผม มองเห็นข้างล่างแล้วครับผมน้ำตกอยู่ข้างล่างเสียงหลังแรงมากเลยครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว